ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อภัยสังคมมากขึ้น ไม่เว้น แม้กระทั่งผู้ชายผู้หญิง เด็กเยาวชน คำถามก็คือ เราจะจัดการความเสี่ยงอย่างนี้อย่างไรบ้าง
เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ Greenlife Fitness กรุงเทพ ทางชมรมไอคิโด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับ Greenlife Fitness by Yuttharoj ได้จัดกิจกรรมอบรมศิลปะป้องกันตัวครั้งที่ สอง แก่บุคคลทั่วไปขึ้น โดยมุ่งให้ประชาชนมีความรู้เทคนิคการป้องกันตัวเบื้องต้น ผู้เข้าร่วมอบรมมีทั้งชาย หญิง ทั้งที่เป็นเด็ก เยาวชน รวมไปถึงคนสูงอายุ ที่ต่างเห็นความจำเป็นของการฝึกฝน เพื่อรับมือสถานการณ์เลวร้าย นอกจากผู้เข้าร่วมอบรมจะเรียนรู้ถึงการประเมินและจัดการความเสี่ยงจากเวลา สภาพแวดล้อมแล้ว ยังได้ฝึกศิลปะป้องกันตัว โดยการอบรมครั้งนี้ได้นำวิชาไอคิโดมาประยุกต์ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ในสถานการณ์คับขันต่างๆ เช่น การถูกจู่โจมฉับพลัน การถูกคนร้ายบีบคอ การถูกเอามีดจี้ เอาปืนขู่
แต่ว่าแรงแรงเขาจะกดลงมาต่ำหน่อยนะเฉียงมาอย่างนี้เพราะว่า center เราอยู่ตรงนี้มันมาอย่างนี้ฮะแต่ต้องระวังไม่ให้กระแทกเราเราก็พอจะจังหวะใกล้ๆอย่างนี้เรา
รวมถึงการถูกกดทับในท่านอน แม้ว่าสถานการณ์เลวร้ายยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ใครจะหยั่งรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น การฝึกศิลปะป้องกันตัวเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่สำคัญอย่างหนึ่ง ให้สามารถรับมือกับความเสี่ยงภัยในชีวิตประจำวันได้ ใครจะรู้ว่าเหยื่อรายต่อไปอาจจะเป็นลูกหลาน คนที่เรารัก หรือแม้แต่ตัวเราเอง อุษา เหล็กสมบูรณ์ เครือข่ายสื่อสร้างสรรค์จังหวัดแม่ฮ่องสอน รายงาน